สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Attack City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง PC กับมือถือ แต่ว่าถ้าใครจะเล่นทั้ง PC กับมือถือต้องไปขอ whitelist ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ ต้องไปขอทั้ง PC กับมือถือนะครับ เล่นฟรีด้วยนะ ก่อนจะไปรีวิวเซิร์ฟนะครับ ก็มาแนะนำการเข้า Discord กันก่อนเลยนะครับ ทั้ง PC กับมือถือต้องเข้า Discord นะครับ เข้ามาถึงแล้วนะครับ สังเกตที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ มันก็จะมีห้องตัวอย่าง whitelist อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราก๊อปพวกนี้เลยนะครับนี่เลยก๊อปตัวนี้แล้วก็ไปใส่ Notepad นะครับนี่เลยก็คือเอาแบบนี้ก็ได้นะเราก๊อปปี้ไป แล้วก็เลือกไปที่ห้องกรอก whitelist ตรงนี้นะครับนี่เลยแล้วเราก็พิมพ์เหมือนเขานี่แหละนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แล้วเราก็กดวางตรงนี้แล้วก็แก้ไขเป็นชื่อของเราเองครับเดี๋ยวมีชื่ออายุเพศ ความฝันของตัวละครต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกรอก whitelist นะ ถ้าเราทำเสร็จนะครับ เราก็กด enter ไปนะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนเขานี่แหละนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีเครื่องหมายถูกเขียวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ และทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะ เราต้องมาที่ห้องพิมพ์จุดรับยศด้วยนะครับ ก็คือมาพิมพ์จุดนะ กดพิมพ์จุดแล้วก็กด enter เลยนี่เลย และแอดมินก็จะเพิ่ม whitelist ให้กับเราเองครับ เราก็จะได้เห็นห้องต่างๆ ภายในเซิร์ฟนั่นเองเนาะ แค่นี้เลยนะครับในการเข้าเซิร์ฟ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะ เด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดที่ช่องตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้อีกนะครับ ก็คือถ้าเราวิ่งเข้าไปนะครับเราก็จะเด้งออกมาตลอดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นจุดเกิดของเด็กใหม่นะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะกันเด็กใหม่ที่เขาเพิ่งเกิดมานะ แล้วก็ไปยืนนิ่งนะ อาจจะมีใครไปเกรียนแล้วก็วิ่งไปตีเขาอะไรอย่างนี้นะครับ นี่มีระบบแบบนี้ด้วยนะครับ และตอนนี้เราเข้ามาในครั้งแรกนะครับ เซิร์ฟนี้แจกตังค์ 25,000 เลยนะครับ แล้วก็แจกกาชาด้วย 1 ลูกนะครับ นี่เป็นกาชา V3 ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบัตรนางฟ้าด้วยนะครับ บัตรนางฟ้านี้กดตรงนี้นะ กดเลข1แล้วก็กดตัวบัตรนางฟ้าก็คือไม่มีใครสามารถที่จะตีเราได้นั่นเองเนาะในเวลา 3 ชั่วโมงแรกในการเข้ามาในเซิร์ฟนั่นเองครับนี่ตอนนี้เราเปิดมาแล้วนะครับ มันกำลังจะสุ่มให้ใช่ไหมหรือว่าเราได้ 2 อันนี้เนี่ยอ๋อนี่ไงเราเปิดมาได้ 2 อันนี้เลยนะครับ มี diamond 10 อัน แล้วก็มี iron ด้วยนะครับ iron ก็เป็นหินเองเนาะนี่เลย แล้วก็เด็กใหม่ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นบาคาร่านะครับ เดี๋ยวตังค์หมด ก็แนะนำให้วิ่งมาตรงนี้ <laughs> วิ่งมาตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเช่ารถนั่นเองครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay เลยนะครับ แล้วก็ใช้รถคันนี้เลยนะครับ ขับออกไปได้เลยนะครับ นี่โคตรเฟี้ยวเลยครับ และก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ ถ้าเราขับรถอยู่รถอะไรก็ตามนะครับ รถยนต์ รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราต้องคาด belt ด้วยนะครับ โดยการกดไปที่ตัว H นะครับ H ฮ่องกงเนาะนี่เลย มันก็จะหายไปนะครับไอ้เครื่องหมายตกใจสีแดงๆนั่นเองครับ นี่อันนี้ก็คือกด H แล้วก็ถอดไอ้คาด belt ออกนะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะคาด belt ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่มีระบบคาด belt ด้วยนะครับ คาดได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เลยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยครับเซิร์ฟนี้ แล้วก็เราจะพาทุกคนขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้านะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะมีที่ตกปลาลอยฟ้าด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ แล้วก็จะมีคีย์ลัด ถ้าเราเล่นคอมนะครับ เรากด Tab นะ มันก็จะเปิดมือถือขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่สามารถที่จะใช้ได้ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ มีแบบนี้ด้วยนะครับถือมือถือขึ้นมาแล้วก็จะมีอีมูแบบว่าเราหยิบมือถือออกมาโทรนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนี่ปิดมือถือตรงนี้ แล้วก็จุดด้านบนตรงนี้ครับมีจุดขายของต่างๆนะแล้วก็จะมีจุดซื้อของกับลุงโลดตรงนี้ด้วยนะครับลุงโลดนะก็จะมีเบ็ดกับเหยื่อให้เราซื้อนะครับเพื่อที่จะมาตกปลาเองครับนี่ตรงที่ตกปลาของเราโอ้โหอย่างหลอนเลยนะครับเนี่ย <laughs> และตกปลาในเซิร์ฟนี้ครับตกง่ายมากนะครับแค่กดตัว N เท่านั้นนะกดตัว N นะจะเป็นการตกปลาแบบไม่ได้อัตโนมัตินะครับก็คือกดตัว N และเราก็จะได้ปลามานั่นเองครับถ้าเราจะตกซ้ำเราก็กดตัว N ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เลยเห็นปะเราได้ปลาเก๋ามานะครับถ้าจะตกอีกครั้งหนึ่งก็กดตัว N ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เลยจะเป็นการตกประมาณนี้นะครับนี่ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้มีระบบใหม่เพียบเลยนะครับและในเซิร์ฟนี้ครับมีตลาดจุดใหม่ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับตลาดในเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างในตลาดนะครับตลาดจะอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันตรงนี้เลยนะและก่อนที่เราจะเข้าไปขายของนะครับเราดูราคาสินค้าในตลาดได้นะครับเป็นราคาตลาดโลกนะครับตามนี้เลยนะนี่มีตามนี้เลยนะครับราคาตลาดโลกนะถ้าเป็นเพชร330เลยนะและแพงที่สุดน่าจะเป็นปลาฉลามนะครับ 1,500เลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะไปหาหินเกลือได้นะครับ50หินเกลือแลกปูนได้1อันเองครับเอาเดี๋ยว <laughs> แอดมินดึงผมมาทำไมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรและในจุดตรงนี้ครับถ้าเป็นเซิร์ฟนี้นะครับเราขายของจุดนี้ได้เลยนะนี่ขายของกับคนคนเดียวนั่นเองครับอย่างกับ FiveM เลยนะนี่ก็ขายได้นะครับขายเหล็กขายอะไรต่างๆนะมีปลาทะเลด้วยนะครับนี่เลยปลาที่เราได้มาเมื่อกี้ปลาเก๋าใช่ไหมนี่เลยอ้าวขายได้ครับแล้วก็อีมูในเซิร์ฟนี้ครับถ้าเป็นตัวละคร NPC นะมันจะหันหน้าไปหันหน้ามาด้วยนะครับขยับได้ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้อย่างเฟี้ยวเลยนี่เลยขายของกับคนเดียวคล้ายกับ FiveM นั่นเองครับและในเซิร์ฟนี้ลืมบอกไปนะตรงตลาดนะครับด้านขวามือจะมีจุดอาบน้ำด้วยนะครับอยู่ฝั่งนั้นนะและก่อนที่เราจะอาบน้ำนะครับเราต้องมาซื้อสบู่ตรงนี้ด้วยนะครับกด ALT นะนี่เลยก็จะมีสบู่อยู่นะครับสบู่อยู่ตรงนี้นะนี่เลยสบู่นะครับจัดไป พอเราซื้อแล้วนะครับเราก็วิ่งไปอาบน้ำได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอาบน้ำนะนี่เลย <laughs> ถือผ้าเช็ดตัวมาด้วยนะครับก็จะมีอยู่4ห้องนะครับเหลือห้องที่2มีคนเข้าแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าห้องที่3เลยแล้วกันนะครับนี่เอ้ยของผู้หญิงว่ะไม่ได้ <laughs> มีฝั่งผู้หญิงกับผู้ชายด้วยนะครับฝั่งละ2นะนี่เลยแล้วก็มาอาบน้ำตรงนี้นะครับและก่อนจะอาบน้ำนะครับเราต้องมีสบู่ด้วยนะครับอย่าลืมนะโอ้โหดูดิท่าเต้นอย่างเฟี้ยวเลย <laughs> อันนี้ก็คือการอาบน้ำในเซิร์ฟนี้เองครับนี่เลยเต้นดุกดิกแบบนี้เลยนะและในเซิร์ฟนี้นะครับจะมีจุดเลเบลอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่จุดว่างๆตรงนี้นะครับอย่างเฟี้ยวเลยนี่เลยมันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> แต่ว่าในเซิร์ฟนี้จะมีไอ้ยาน UFO อยู่ตรงนี้นะครับผมว่านะ เราสามารถที่จะเอาตู้ล็อกเกอร์มาเก็บตรงนี้ก็ได้นะครับนี่อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับมาเก็บตรงนี้ก็ได้หรือว่าด้านในก็ได้นะครับมี2ที่นะนี่เลย แล้วก็วิ่งเข้าไปด้านในครับสำหรับด้านในนะครับมันก็จะมีจุด craft ของทั่วไปนะครับแต่ว่า craft ของทั่วไปในเซิร์ฟนี้มีของโคตรเยอะนะดูดิว้ามีของใหม่ๆเพียบเลยนะครับมีระเบิดควันด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีพวก magazine ลูกปืนด้วยนะครับจังหวะนี้นี่ลองมา craft ดูได้นะครับแล้วก็ฝั่งด้านหลังตรงนี้นะจะเป็นตู้ล็อกเกอร์เองครับอยู่ตรงนี้เลยนี่เป็นตู้ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จุด craft อาวุธก็อยู่ตรงนี้นะนี่สามารถที่จะมา craft ได้นะครับนี่ดูดิ map ใหม่นะครับสวยดีนะครับผมว่านะแล้วก็อยู่จุดหมายด้วยนะนี่เลยเฮ้ยแจ๋วดีว่ะนี่ไงไอ้พวกต้นไม้นะเขาเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับปกติมันไม่มีใช่ไหมว้าวเซิร์ฟนี้มีด้วยอันนั้นเหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงต้นไม้นะครับนั่นลองมาดูนะว่ามันคืออะไรเนี่ยและจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นจุดติดต่อแอดมินนั่นเองครับอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะครับแบบนี้เลยกดตัว H นะนี่เลยแล้วเราก็ขึ้นไปนะครับด้านบนนะโอ้โหดูเด็ จุดติดต่อแอดมินอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับอย่างเฟี้ยวเลยนี่มีคนมาติดต่อแอดมินด้วยนะครับอยู่ด้านในนะนี่ โอเคถึงแล้วนะครับอยู่ลานตรงนี้แหละนะครับเราสามารถมาติดต่อแอดมินได้นะครับอันนี้จะเป็นการติดต่อแอดมินในเกมนะครับถ้าเราอยากติดต่อแอดมินนะครับก็วิ่งมาตรงนี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวจะมีแอดมินมานะครับนี่สถานที่สวยๆเลยจะเป็นเหมือนสภาในเซิร์ฟนี่แหละนะครับนี่มีจุดซื้อสินค้านะครับแล้วก็มารออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแอดมินจะมาเองนะครับเพราะว่าแอดมินจะชอบอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเพราะว่าจะมีคนมาติดต่อนู่นนี่นั่นตลอดเลยนะครับถ้าเราไม่อยากเข้า Discord เนาะก็มาตรงนี้ก็ได้นะครับผมลืมบอกไปว่านี่ไงมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่ดู map ด้วยนะครับอยู่แถวนี้นี่หรือว่าจะเปิดดูใน GPS ก็ได้นะครับนี่เด้นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้และจุดต่อไปที่อยากจะแนะนำนะครับก็จะเป็นจุดซื้อของเองครับหาไม่ยากนะจะเป็นซื้อของอุปกรณ์ในเซิร์ฟนะครับเปิดได้จาก GPS นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็วิ่งเข้าไปด้านในนะครับมันจะมี จุดขายอุปกรณ์อยู่ตรงนี้กด N เท่านั้นแหละนะกด N มีเครื่องจีเหล็กกับไขควงนะครับเราก็ซื้อไปทั้งสองเลยนะครับนี่เลยราคาแค่ 2,000 เท่านั้นนะครับนี่เลยซื้อไขควงไปด้วยราคา 1,000 เท่านั้นแล้วเราก็ไปทำงานพวกนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปจีเหล็กนะครับนี่ไปทำงานด้วยนะครับวัยรุ่นนี่ครับตอนนี้เรามาที่จุดจีเหล็กแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่จุดจีเหล็กนะครับสวยๆนี่ไงมีนกแก้วด้วยนะครับไม่น่าใช่เนาะนกอินทรี <laughs> นี่ครับแล้วก็มาจีเหล็กตรงนี้ได้เดี๋ยวนะเราต้องวิ่งมาแล้วก็จีเหล็กนะฮะการจีเหล็กในเซิร์ฟนี้ครับเล่นง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ไขควงเมื่อกี้ครับที่เราซื้อมาทุกคนน่าจะถามนะว่าเอามาทำอะไรนะครับก็คือถ้าเราโดนใส่กุญแจมือเราสามารถที่จะใช้ไขควงนั่นสะเดาะกุญแจมือได้นั่นเองครับนี่มีแบบนี้ด้วยครับระบบในเซิร์ฟนี้และใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม